สวัสดีค่ะ ฉันครู โสพิศ Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำมันเทศเชื่อม อบแห้งหรือมันหนึบ วัตถุดิบหลักก็คือมันเทศ เนื้อมันเทศนี้เราจะใช้เป็นมันเทศอะไรก็ได้ จะเป็นมันม่วง มันไข่ มันหัวผักกาดเหลืองๆนะคะ แต่สำหรับอันนี้เป็นมันแครอท น้ำตาลและเกลือเล็กน้อย สำหรับอัตราส่วนจะไว้ใต้คลิปให้ อันดับแรกเราจะต้องมาปอกมันกันก่อนค่ะ ในน้ำล้างมันเนี่ยนะคะ เราจะใส่เกลือเล็กน้อยเพื่อล้างยางนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำลิตรครึ่ง ใส่เกลือแค่หนึ่งช้อนโต๊ะเพื่อล้างยางเท่านั้นปอกเสร็จแช่น้ำเลยนะคะ เพื่อนสังเกตนะคะ หัวมันที่เราเลือกมาเนี่ยเราต้องเลือกเท่าๆกันนะคะ เพราะว่าเวลาตาก หรือเวลาเชื่อมเนี่ยนะคะ มันจะได้พร้อมๆกัน ถ้าเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ เพื่อนต้องผ่าหัวใหญ่ให้เท่ากับหัวเล็ก ให้ความหนาเท่าๆกับหัวเล็กเลย ไม่งั้นเราไม่เท่ากันนะคะ ทำจนเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เราปอกเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำตาลก่อนที่จะมันลงนะคะ เพราะว่าน้ำตาลจะได้รัดมัน มันนี้เราไม่ได้แช่น้ำปูนใสนะคะ ไปดูในเราจะใส่น้ำกะว่าท่วมมันนะคะเดี๋ยวตั้งน้ำให้เดือดก็ใส่น้ำตาล น้ำเดือดนะคะ น้ำตาลใส่ได้เลยค่ะ ประมาณสองร้อยกรัม คนให้เขาละลายนะคะ ให้เดือดพล่านๆนะ เราจึงจะเอามันลง ไม่เช่นนั้นแล้วหัวมันของเราเนี่ยเขาจะดำค่ะ พอเดือดพล่านแบบนี้นะคะ เพื่อนเอามันลงเลยนะคะถ้าเราลงน้ำเดือดๆเนี่ยนะคะ สีมันจะสวยมากค่ะ นะคะ สีมันจะสวยมาก เราจะต้มนะคะ จนมันสุกนะคะ และน้ำตาลก็รัดมันด้วยนะคะ จะไม่เละค่ะ ต้มประมาณ สิบห้า นาทีมันสุก เราก็จะพัก ระหว่างที่ต้มเนี่ย เพื่อนช้อนฟองนะคะ ที่เป็นยางๆออกด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อให้หัวมันของเราใสนะคะ ไม่มียางเกาะดำๆเท่านั้น เขาต้มมาได้แล้วประมาณสิบห้านาทีนะคะ เราจะจิ้มดูนะคะ สุกแล้วค่ะเพื่อน นะคะพอสุกแล้วเนี่ยเราก็จะปิดไฟแล้วก็พักเพื่อให้มันเนี่ยเขาดูดน้ำตาลเข้าไป เราจะพักประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงได้เลยค่ะ แล้วมาเชื่อมต่อเพื่อที่จะนำขึ้นไปตาก มันที่เราทำมันหนึบนะคะ ได้แช่น้ำตาลไว้เลยค่ะ นะคะ จากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมาเชื่อมต่ออีกเล็กน้อยนะคะ มาเชื่อมต่อ เติมน้ำตาลลงไปได้เล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะเพราะว่าหวานนะคะเพื่อน เปลี่ยนภาชนะเป็น กระทะ นะคะ ใช้กระทะแบบนี้เลยค่ะเพื่อน นะคะ เพื่อนดูนะคะ น้ำตาลจะไม่ท่วมมัน ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะใช้วิธี เปิดตรงกลางนะคะ เปิดตรงกลาง แล้วก็ใช้ตักราด เราจะเพิ่มน้ำตาลอีกประมาณห้าสิบกรัม เพิ่มน้ำตาลไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเขาเหนียวแล้ว คือเข้าดีแล้วนะคะ อันนี้เพียงแต่ว่าเราจะทำให้เขาเงาขึ้น เท่านั้นเอง เดี๋ยวจะเอาขึ้นตาก เพื่อไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรง ใช้ไฟ อ่อนนะคะ เพื่อให้เขาค่อยๆซึม ให้เขาเงานะคะ เราเชื่อมได้เงาแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะขึ้นจากน้ำเชื่อมเลยนะคะ เราไม่ให้เขาแห้งเหมือนกับที่เรา เชื่อมทานนะคะ เพราะเราจะนำไปตากต่อเพื่อให้เขาหนึบ เราจะขึ้นใส่ตะแกรงนะคะ ขึ้นใส่ตะแกรงแล้วก็ตาก เราจะใส่ตะแกรงนี่นะคะ เพื่อนำไปตากเพื่อน นะคะ เราต้องมีภาชนะรองนิดนึงเพราะน้ำตาลเขายังเยิ้มอยู่ นะคะ เทคนิคก็คือเพื่อนพยายามเลือกหัวมันเท่าๆกันนะคะ จะได้ใช้เวลา ไม่ไม่นาน คือใช้เวลาพร้อมๆกันนะคะ แต่ถ้าหัวใหญ่ก็ไม่เป็นไร พยายามผ่าให้เท่าๆกัน เดี๋ยวเราจะไปใส่คอนโดตากเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ
ตากในคอนโดแบบนี้เลยนะคะ ประมาณ สามสี่ วันค่ะ ไม่ต้องแห้งมาก ให้ข้างในหนึบๆ
มันเทศที่เรา ทำเป็น อบหนึบนะคะ คือเหมือนกับที่เขาทาน ขายทั่วไปอะค่ะ นะคะ ตอนนี้แห้งแล้วนะคะ แห้งแล้ว พร้อมทานแล้วค่ะ พร้อมเก็บพร้อมทานนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนสวยมาก แล้วผ่านการตากมานะคะ สามแดดเต็มๆเลยค่ะ ไม่เยิ้มนะคะ ไม่เยิ้ม แห้งดีนะคะ จะให้เพื่อนๆดูเนื้อนะคะ แห้งนะคะ เหนียวหนึบแบบนี้เลยเพื่อน นะคะ เหนียวหนึบ นะคะ เนื้อเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อน นะคะ อร่อยค่ะ อร่อย ไม่หวานมากนะคะ มันเทศไทยของเรานะคะ เป็นมันไทย ไม่ใช่มันญี่ปุ่น นะคะ อร่อยมากค่ะ นะคะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ ถ้ามีมันเทศ เพื่อนต้องเลือกหัวเท่าๆกันนะคะ จะได้ทำแห้งได้พร้อมเท่ากัน หรือถ้าหัวใหญ่ก็ต้องผ่าให้ชิ้นเท่าๆกันนะคะ เพื่อนชมคลิปนี้แล้ว ถ้าเป็นประโยชน์และชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับการแปรรูปอาหารประเภทต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ